สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้เราก็จะมาเล่น tower นะคะ เป็นสัตว์ tower นะ อันนี้มี tower หลาย tower เลย หรือว่าใครจะเอาไปตัดต่อก็แนะนำเลยนะคะ ซึ่งคนเกาหลีได้สร้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก tower แรกกันดีกว่า เริ่มจากฝั่งซ้ายนะคะ ไปกันเลย แล้วก็ไม่ต้องเดินไปนะคะ เพราะมีบันไดเลื่อน แล้วก็ไปจนสุดเลยนะ อันนี้ฝั่งขวาแล้วทุกคน มีด้วยกันน่าจะเจ็ด tower หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ โอเค เราถึงแล้ว เราก็เดินไปกันเลย ก็คือมีที่เลื่อนให้เยอะมาก เพราะว่า tower มันเป็น tower ใหญ่มาก กระโดดไปเลย ง่ายอยู่นะ นี่ ตกทุกคน ก็คือมีน้อยมากเลยว่าแล้วว่าทำก็ไม่ได้น้อยมากขนาดนั้นทุกคน ว่าแล้วว่าทำไมเทาว่าทำไมว่าเขาทำสร้างเยอะ คนที่สร้างเยอะขนาดนี้เขาน่าจะสร้างน้อยนะทุกคน แต่ว่าก็หาอยู่นะ tower แบบเยอะๆอะ เล่นแบบสนุกๆอะ ก็หายากอยู่นะ โอเค เราก็เดินไปเลยนะคะ กระโดดไปเรื่อยๆเลย Shift Lock นะ ใครเล่นคอมแล้วไม่มี Shift Lock ให้กดไปตรงรูประบอก กด การ กดตรงไหนอ่ะ ใช่ปะ กดการตั้งค่ามันทุกคนนะมันจะมีว่าเปิดแล้วก็แบบ กดเปิดนะ ใครปิดอยู่ก็ใช้ไม่ได้นะ ให้กดเปิดอย่างนี้ แล้วเราก็กดตัว Shift นะ ก็จะได้ Shift Lock มา ใครไม่ใช้ Shift Lock ก็คือจะเล่นยากหน่อยนะ ในคอม โอเค อันนี้ก็จะเล่นยากมากเลยนะ ตกอ่ะ คือมันต้องกดตัว S แล้วก็สลับเป็นตัว W แล้วก็โอเค ก็กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเซียน obby ใน ในคอมนะทุกคน กระโดดเร็วๆเลย ตรงนี้ต้องใช้ shift lock นะคะ ใครไม่ใช้ shift lock มันก็จะแบบ มันก็จะแบบ มันไม่ค่อยถนัดอะถ้าใช้ shift lock อะ ถ้าเราหันหน้าไปทางเนี้ย ถ้าถ้าไม่ใช้ shift lock หันหน้าไปทางเนี้ย ยังยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าใช้ shift lock หันหน้าไปทางเนี้ย หน้าเราก็หันด้วย ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลย shift lock นี่ถึงตรงนี้แล้ว เราสามารถกระโดดไปข้างบนได้ไหม ตกอีกแล้วทุกคน เฮ้ยทำไมมันยาก จัง เฮ้ยมีเป็ดด้วย นี่กระโดด กระโดด กระโดด ก็เริ่มเซียนตรงนี้แล้วนะทุกคน เพราะว่าเราผ่านมาบ่อยมาก จริงๆตรงนั้นน่ะ ถ้าเราเล่นใน iPad เราคงผ่านไปนานแล้ว ไปเลย เราเล่นอันนี้ไม่ใช่สักทีเราไปเล่น กระต่ายดีกว่า โอเค มากระต่ายแล้วนะ แล้วก็เข้ากระต่ายไปกันเลยหวังว่ากระต่ายจะไม่มีอันนั้นนะ กระต่ายก็ยากกว่าเป็ดนะเนี่ย นี่ ก็คือโดนเลื่อนรถเลย แต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น เล็กรถก็ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ถือว่าตุยหรอก ไม่ตกห่างกันปะ ทุกคนว่าตรงนั้นห่างกันไหมอ่ะ มองผมเผินอาจจะไม่ห่างนะทุกคน แต่ว่า ถ้าลองดูอ่ะ มันดูห่างนะทุกคน ขึ้นไม่ได้สักทีอ่ะ เฮ้ย ทุกคนจำตอนเราเล่น เอ็ม เอ็ม สอง คือตอนนั้นน่ะ เอ็ม เอ็ม สอง แล้วเปลี่ยนแมปดีกว่า เปลี่ยนแมปดีกว่า เราว่าจะไปเล่นอะไรกัน เราจะไปเล่นอันนี้ อันนี้คือเขาดราม่ากันบ่อยมาก คือทำไมดราม่าเพราะว่า แบบนี้มันจะมีคนแกล้งกันอยู่ตรงนึง แต่เราพาไปดูอย่างแรกต้องกระโดดไปก่อนนะ แต่อันนี้ล่ะ คือวิธีโกง อันนี้เราเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ teleport มาได้เลยตรงนี้ อุ้ยตก ก็ไปเข้าร่วม ก็ไปอยู่ตรงนี้ใหม่เลยสิคะไป ไป โอ้ ได้แล้วโอเค กระโดด กระโดด โอเค โอเค ได้เลยทุกคนเขาแกล้งไม่หยุดเลยอ่ะทุกคนเราต้องใช้การปิดเน็ตหรือเปล่า มันกระโดดไปดูนะทุกคน เฮ้ย กระโดดมาได้ทุกคนเราจะลองแกล้งคนตรงนี้นะ คือจริงๆอ่ะ เราไม่ค่อยอยากแกล้งเลย แต่ว่ามันมีที่แกล้งก็คือตรงนั้นนี่ เห็นไหม เออ เราจะแกล้งมันทำไมเราจะลองแกล้งตรงนี้แหละก็คือคนไทยหมดเลยทุกคนเห็นไหม เห็นช่องแชทเราปะ โอ๊ย ไม่มีใครแกล้งเลย อ้าว อืม รู้แล้ว ทำยังไง เรามาว้าแบบไกลอยู่นะ แต่ถือว่าก็ช่วยการกระโดดได้เยอะเลย อุ๊ย ยังมีคนแก้กันอยู่นะทุกคนดูช่องแชทด้วยนะ คนไทยทั้งนั้นเลย แบบที่แกล้งกันทำไมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องแกล้ง กัน คือถ้าชนะก็ดีแล้วเนาะ คือได้ชนะยังดีกว่ามาที่จะมาแกล้ง น่าจะดีกว่าจริงๆ อุ๊ย ตกก็ไปเริ่มใหม่เลย เพราะว่าเรามี ที่รัด แบบมาได้เร็วขึ้น อุ๊ย เขาไม่ใช่ชิปล็อก ก็คือเขาจะแบบหันแบบ ช่องแชทเราหายแล้ว นี่ช่องแชทกลับมาแล้ว ทำไมคุณทำอย่างนี้คุณทำอะไร อ๋อมา โอ้ทุกคนยากมาก เดี๋ยวจะมาพาดูแมปจริงกันดีกว่าว่า เขาจะยังแกล้งกันอยู่ไหม แมปจริงก็จะเป็น แมปจริง ไม่แมปจริงสิแมปจริงอะไรล่ะ แมปจริงก็จะ มันจะเป็นเนี่ยโท Tower is to หรือเปล่าไม่แน่ใจอะของเรามันหายไปแล้วอะ แบบนี้ก็ดังอยู่ เข้าไปเลย นี่ เข้ามาแล้ว ก็เนี่ยถ้าเรากระโดดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนทันทีนะทุกคน ต้องมีสติกันด้วยนะ เห็นไหม เนี่ย ที่เรากระโดดนี้เราก็ต้องไปทางโน้น ไม่ใช่นะทุกคน มันก็จะจอมันก็จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ไปกันต่อยาวๆ โอ้ my god ตกแบบใช่แบบนี้ อันนี้อาจจะหล่นกง อันนี้อาจจะแบบ เผลอไปหล่น นี่นะ อะไรแบบนี้ใช่ไหม มันจะเข้าฝั่งนี้ อ้าว ตก กระโดดสองรอบ แปลว่า กำแพงเปลี่ยนหรือทำกำแพงสลับกันทันทีเลยนะทุกคน แบบอยากจะอยากไปทางนู้นก็คือ เห็นเพื่อนยืนแบบไม่มีกำแพงใช่ไหมล่ะ กำแพงใครกำแพงมันจ้า เมื่อกี้เราเกือบไปแล้วนะทุกคน ทุกคนชนะมาแล้ว โอเค โอเค ได้ดาวมาแล้ว ตอนนี้เราว้าไปที่ไหนก็ไม่รู้ มาแล้ว ก็แบบเดิม ใช่แบบเดิมแล้วคนไทยเยอะด้วย เห็นไหมพวกบัสอะไรแบบเนี้ย แล้ว ก็ เอาปงออก ปี้อะไรแบบเนี้ย obby สมัยนี้ก็น่ารักอยู่นะ นี่อะไรแบบนี้นะคะ obby เนี่ยเคยดังนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ดังแล้ว จะใช้จะใช้แบบแข่งกันมากกว่าอะไรแบบเนี้ย มันอะมันก็จะหายไปอะ ใครที่เล่น obby ไม่เก่งนะคะ คือตอนนั้นอะคนที่เล่น obby ไม่เก่งอะก็คือแบบ เล่นแบบนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันล่องหนค่ะ แล้วแบบ คนที่เล่น obby ไม่เก่งก็จะแบบอยู่นานๆแบบเนี้ยกระโดดไปเรื่อยๆแบบนานๆแบบเนี้ยเมื่อกี้เลยทุกคน แล้วก็แบบนี้ก็มีแมปที่เขาสร้างไว้ เยอะมาก อะไรแบบนี้ อันนี้ก็อย่าไปเชื่อทุกคนมันไม่ได้จริง อันนี้ก็ ไม่ได้จริงเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็มีคนบอกว่ามันได้จริง มันได้จริงอะไรแบบนี้ ไม่ได้จริงนะทุกคน น้องมงน้องแมวเนี่ยไม่ได้จริง ขนาดเนี้ยจะได้จริงเหรอ กระโดดสูงมาก ใช่แล้วทุกคนมันกระโดดแบบ สูงมาก เขาให้ฟรีไม่ต้องซื้อ ใช้นี้ดีกว่า ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน ใกล้จะผ่านนั่นแหละ โอ้โห เอาน้องแมวมาเต็มที่ซะเลย เนี่ย กระโดดครั้งเดียวข้ามได้แบบหนึ่งสอง หนึ่งถึงสองบล็อกอะ แมวนี่ก็เคยดังอยู่นะ เคยมีคนมาเล่นเยอะมาก สมัยนั้นอะ ไม่รู้ว่าปีไหน สองพันยี่สิบสอง มั้ง ส่วนอันเนี้ยเป็น obby แบบที่น่ารักน่ารักแล้วอะ ไปเล่นกันเยอะมาก แต่งตัวก็ได้นะทุกคน เราจะกระโดดไปถึงเส้นเส้นทางเส้นชัย กระโดดไปถึงเส้นชัยเลยทุกคน ง่ายมาก กระโดดครั้งเดียวข้ามได้หนึ่งบล็อกทุกคน ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ทุกคนกระโดดไปเลย อันนี้เขาก็บอกนะว่าอันไหนถูกอันไหนผิด เออ ก็ดี เด้งเลย ใครชอบของฟรีแนะนำแบบนี้เลย อยากชนะได้เหรียญตาฟรีๆ แบบนี้เคยดังอยู่แล้วก็บอกว่า อันนี้อ่ะ ใครชนะแล้วอ่ะ จะได้ชุดแมว เออ อะไรแบบนี้ แต่ความจริงไม่ใช่เลยจ้า นี่ ถึงจะสูงแค่ไหนก็ไม่ช่วยฉันได้หรอก นี่ ใกล้ถึงใกล้ถึงจุด เส้นชัยแล้วทุกคน กดเอ่อจุดเส้นชัยมันจะตกแมปเหรอ ก็ไม่มี ไม่นะ วิ เพื่อน ทำไมเพื่อนไม่ใช้อ่ะ นี่ทุกคน แต่ว่าถือว่าอันนี้ก็ยาวนะ นี่ อ้าวไม่ ตกทุกคน โห เมื่อกี้แบบเกือบจะชนะแล้วว่ะ แล้วมาตก เออ ไม่ดีไม่ดี เราว่าเราจะใช้ speed ดีกว่า speed อาจจะช่วยเราได้ เฮ้ย ตกอ่ะ นี่ ไปเลย speed speed โอ้ทุกคน speed ก็ใช้ได้นะ แต่มันกระโดดไม่ค่อยสูงอะดิ โอ้ทุกคน ตอนนี้ เราว่า เราไม่ถึงเส้นชัยหรอก แต่ว่าเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย